หะดีษที่เกี่ยวกับการรักษาความสัมพันธ์กับเครือญาติ หะดีษที่หนึ่งจากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่ามีผู้ถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าผู้ใดมีสิทธิ์เกี่ยวกับการที่ฉันต้องทำดีด้วยมากที่สุด ท่านตอบว่ามารดาของเจ้า เขาถามอีกว่าแล้วต่อมาใคร ท่านตอบว่ามารดาของเจ้า เขาถามอีกว่าแล้วต่อมาเป็นใคร ท่านตอบว่ามารดาของเจ้า เขาถามอีกว่าแล้วต่อมาเป็นใคร ท่านตอบว่าบิดาของเจ้า ต่อมาเป็นเครือญาติที่ใกล้ชิด และถัดกันไปเรื่อยๆ หะดีษที่สองจากอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าบุคคลใดปรารถนาอยากให้มีปัจจัยยังชีพที่กว้างขวางและให้มีรอยเท้าอยู่ยาวนานก็จงเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติ หะดีษที่สามจากอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าสุดยอดแห่งการทำดีต่อบิดาคือการติดต่อสัมพันธ์ของบุคคลหนึ่งต่ออีกบุคคลหนึ่งที่เป็นที่รักใคร่กับบิดาของเขาหลังจากที่บิดาจากไปแล้ว จากอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าแท้จริงบิดามารดาหรือหนึ่งในสองคนของบ่าวผู้หนึ่งได้ตายไปในขณะที่เขาเป็นผู้เนรคุณต่อท่านทั้งสองหลังจากนั้นหากเขายังคงขอดุอาและขออภัยโทษให้กับทั้งสองอย่างสม่ำเสมอเขาจะได้รับการบันทึกให้อยู่ในหมู่ผู้ทำความดีกตัญญู หะดีษที่ห้าจากสุรอกอฮ์บินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าครั้งหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าเอาไหมฉันจะแนะนำพวกเจ้าถึงสุดยอดแห่งการซอดะกอฮ์นั่นคือลูกสาวของเจ้าที่ถูกที่ถูกนำกลับมาคืนเจ้าโดยที่ไม่มีผู้ใดเลี้ยงดูนางนอกจากเจ้า กล่าวคือการออกค่าใช้จ่ายแก่นางทั้งหมดถือเป็นสุดยอดแห่งการซอดะกอฮ์ หะดีษที่หกจากซัลมานบินอามีรรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าการบริจาคแก่คนยากจนเป็นเพียงซอดะกอฮ์ในขณะที่การบริจาคแก่เครือญาติเป็นทั้งซอดะกอฮ์และการเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติ หะดีษที่เจ็ดจากอัสมาบินติอบีบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเล่าว่าในช่วงสัญญาสงบศึกกับพวกกุเรชมารดาของฉันซึ่งมิได้เป็นมุสลิมได้เดินทางจากมักกะฮ์มายังมะดีนะห์มาหาฉันฉันจึงถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าโอ้รอซูลของอัลลอฮ์มารดาของฉันได้มาขอความช่วยเหลือจากฉันฉันจะช่วยเหลือนางได้หรือไม่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่าจงช่วยเหลือนางเถิด หะดีษที่แปดจากอานัสและอับดุลลอฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าสิ่งถูกสร้างทั้งมวลล้วนแล้วแต่เป็นครอบครัวของอัลลอฮ์ดังนั้นผู้ใดที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงรักที่สุดคือผู้ที่ทำความดีกับครอบครัวของพระองค์ หะดีษที่เก้าจากอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าผู้สนองตอบสัมพันธภาพที่เท่าเทียมกันไม่ถือว่าเป็นผู้เชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติแต่ว่าผู้ที่เชื่อมสัมพันธ์คือผู้ที่รักษาความสัมพันธภาพอย่างดีกับเครือญาติที่ตัดสัมพันธ์กับเขา หะดีษที่สิบจากอบูบักรอฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าไม่มีบาปใดที่ผู้กระทำสมควรได้รับการลงโทษอย่างทันทีในโลกนี้นอกเหนือจากในโลกหน้าเว้นแต่การอธรรมและการตัดขาดญาติมิตร ซอดะกัลลอฮุลอาซีมหน้าสองร้อยสี่สิบเจ็ด